สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจคนตัดฟืน เช้านี้ก็มาพบกันเช่นเคยครับเมื่อคืนฝนตกหนัก วันนี้ก็เลยต้อง ลำบากนิดหน่อย เช้าก็จัดไปหนึ่งเที่ยวหนึ่งพ่วงเมตรได้ฟืน ตอนนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับแต่การสนับสนุนจากทีมงานน้องก้าวน้องวาวันนี้เบอร์8ไปหาหมอครับเลยส่ง เบอร์5เข้ามาแทนเดี๋ยวเรามาดูครับจะรู้สึกเมื่อคืนฝนตกมาเยอะมาก ลื่นครับจะออกรอดหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูกันว่าจะไหวไหม รอบนี้ก็เหมือนเช่นเคย ในการสนับสนุนจากทีมงานน้องก้าวน้องวาช่วงเช้าก็จัดไปก่อนฟืน แต่ปัญหาจะเกิดแล้วครับตอนนี้เมื่อคืนฝนตกมาเยอะ ลื่นครับ วันนี้เราก็ได้เบอร์8เบอร์5เข้ามาแทนเบอร์8เบอร์8หาหมอวันนี้ แต่วันนี้เราก็ยังได้จตุน เป็นผู้คีบต่อวันนี้เราใช้เบอร์4ไปก็ ใช้เจ้าบอร์ดเบอร์4เป็นผู้ทำการคีบ ปัญหาจะเกิดแล้ว จะออกรอดไหมนะ เมื่อคืนตกเยอะด้วยนะ เมื่อคืนตกเยอะ เมื่อคืนมันตกเยอะครับเมื่อคืนตกมาน่าดูเลยเช้านี้มีปัญหาเลยครับเนี่ยเช้านี้ก็จัดฟืนไป เนี่ยตอนนี้ติดแล้วจมลื่น เดี๋ยวเราดูครับว่า จะขึ้นวิธีไหน งานเข้าแล้วครับ งานเที่ยวเช้าเลยดินมากจะจมนะ ดินมากมันจะลงมุดใหญ่นะ เดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะแก้ไขยังไง งานเข้าแล้วครับช่วงเช้า อีกวันนึงก็น่าจะเสร็จอีกไม่เกินอีกวันก็น่าจะปิดจ็อบละอันนี้ก็ แต่นี้ก็ตัดมา20 กว่าวัน10 กว่าวัน20 กว่าไร่20 ไร่ วันนี้ก็คาดว่าเกือบเสร็จแล้ว แม่เสียท่าฝนตกมาเมื่อคืนไม่ใช่น้อย ช่วงเช้ากันเลย ดินก็จะลำบาก ลื่นมาลื่นเมื่อคืนตกเยอะมากฝนน่ะไม่ใช่น้อยเลย ต้องปูทางก่อนน่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะออกรอดหรือไม่ วันนี้ก็เบอร์5มาแทนเบอร์8เบอร์8หาหมอ วันนี้พี่ใหญ่ก็ไม่อยู่ เลยส่งเบอร์5เข้ามาแทน เดี๋ยวมาดูครับว่าจะแก้ไขยังไงออกได้ เอาไม้รองครับเอาไม้รองแล้วเดี๋ยวลองดูมันขึ้นขอนไม้ทำขึ้นขอนไม้ดูมันจะขึ้นรอดไหม เดี๋ยวช่วงเช้าก็จัดฟืนแล้วก็จัดไปก่อนหนึ่งพ่วงฟืนแต่ปัญหาเกิดขึ้นออกไม่รอด ลื่น เมื่อคืนฝนตกหนัก แต่วันนี้พี่ใหญ่เราก็ไม่อยู่ด้วย ส่งรถแทนเข้ามาส่งเบอร์5เข้ามาแทนวันนี้ ถอดลูกออกก่อน เอาลูกออกก่อนเอาตัวแม่ขึ้นก่อน เดี๋ยวเรามาดูผลงานกัน ว่าจะขึ้นได้ยังไงเดี๋ยวเราดู อันนี้ก็ถอดตัวลูกออกแล้ว เดี๋ยวเอารถคีบ เอาเจ้าฟอร์ดเบอร์4ทำการดัน แต่ถ้าวันนี้พี่ใหญ่ของเราไม่อยู่ด้วย งานเข้าเลยเช้าเลย ช่วงเช้าก็งานเข้าแต่เช้าเลยลื่นครับ จะดิ้นมากๆเดี๋ยวจะจมมีสิทธิ์จะจมได้ เดี๋ยวเรามาดูผลงานของเจ้า ตูนกันว่าจะแก้ไขยังไงที่จะขึ้นได้ เละจริงๆเลยครับมีผลงานเมื่อคืนตกมาไม่ใช่น้อย ดันนั่นแหละ ไหวไหม เรามาดูกันว่าจะไหวไหม ไป โอ้ยไหวเว้ย เอาดูนไปไม่ ไปเว้ย โอ้ไม่ไปครับจม งานเข้าครับงานเข้างานเข้าแต่เช้าเลย งานเข้าแต่เช้าเลย อย่างนี้เดี๋ยวต้องมาชมกันยาวๆแล้ว รถไถก็ดึงไม่ออกหรอก เอามาเอามาเอามาอีกรอบหนึ่งเอาไป พอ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 ไม่ขึ้น ยิง มันลื่นมันลื่น นิดเดียวเองอะ โอเคครับเดี๋ยวมาต่อยาวๆเลยเดี๋ยวตัดคลิปก่อน น่าจะงานยาวงานนี้